ไฟเนี่ยล่ะบ่ต้องเปิดดอกมันหนาวเนาะอากาศหนาวพี่น้อง มาจีเขา วิถีชีวิตบ้านๆโอ้เป็นตาแซ่บ ดังไฟ จีเขา เขาจี
โอ้นี่เพิ่นปลูก
อากาศหนาว
ต้องกี่ข้าวกินง่าย
อืม นี่ แกกินไปน้ำพี่น้องจีไปน้ำอันใดมันสุกแล้วก็กินไปน้ำเนาะ
จั่งซี้ล่ะ วิถีบ้านนอกเรา
แมน อร่อยมากเลย
ผิงไฟก็ต้องมีข้าวจี่ล่ะเนาะ มีหมกมันตั่ว
แมน มีข้าวจีมีหมกมันมีหมกอันตั้งสมัยกี้อัน
ถ้ามาจับมันจะแซ่บ
อันสมกหมกในมะขามเนาะอันในมะขามมาหมก แต่เสียบ ห้อยเกลือบ่
เกลือจ้ะ
เอออันนี้แบบสมัยเก่าแบบโบราณโบราณเนาะพี่น้อง
มึงจ้า มึงจ้าบ่ เอามาพักพักพักเอา
ดังไว้ทุกมือแล้วไฟก็ได้มันหนาว
แอวลังกัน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 ไปเลยตึกตึกตึก
อากาศหนาวหนาว ลูกหมอลำก็มาเต้นอยู่กองไฟ <laughs> เอ้ย
ว่าสิมอดจะแม่ไฟไหม
เอามอดบ่ได้ดอกมันหนาว เบิดมือได้มือนี่ปิ้งไฟ เข่าห้อยเกลือ โอ้ยจี้เข่าห้อยเกลือใส่แต่เกลืออย่างเดียว แซ่บ
ตีหัวหมาแม่แสมาตีหัวมันเออพ่อเขาเออตีเขา
โอ้ใหม่แล้ว ฟืนนี่ก็บ่แม่นฟืนธรรมดาเด้ฟืนไม้แดงแม่นบ่แตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ
ปื้นไปจิกไม่แดง
ไม้จิกไม้แดงฟืน
อันนั่งอันนี้เห็นยันซะ
ไม้ เนื้อแข็ง
มึงเนี่ย
ย่านแต่บ่สุกเนาะ
ยันตอนบ่ใหม่ท่านเจ้าของกินหรือไดบุ
เอ้ย เพิ่นนั่นจีก้อนหมู่เพิ่นก็กินไปนำกินก้อนพระได้นี่ไง ว่าหันได้ใส่บาตรอยู่นี่นะ ทาใส่บาตรนำพี่น้องวิถีชีวิต
บ่เกี่ยวโอ้ยมันใหม่แล้วต้องมีเนาะ
มันนอกมันหน้าเพิ่นค่ะ
โอ้ มื้อนี้วันเสาร์บ่
เพิ่น
บ่บายเกี่ยว
เมื่อนี้วันเสาร์
เอาทายเอาอย่างนี้นะเอามาเบิดเลย
เออ เพิ่น
มีบ้านบานแล้วต้องอยู่นั่งเลยนะ
เออ อันนี้ถ้าไปทำงานเด่นเนาะหรือจังไดเออ ถ้าไปทำงาน
หุ่นจ้อจ้อ
ที่เขากินห้องทองซะก่อนพี่น้อง
ที่เขาห้องทองเหตุการณ์เหตุงานจังหวัด
เด้อผู้ใดอยาก พุ่นละทางอันหิมะตกหลายๆพุ่นทางประเทศนอกพระเจ้า หิมะตกหลายหลายมาเด้อพี่น้อง หิมะหลายๆเนาะมาผิงไฟ วิถีชีวิตพี่น้อง
โอ้ยมันเศร้าสัตว์ทาง
พุ่นกินแล้ว
ทางดังนะพวก
ไปผู้บ่กี้ก็มาขอกินน้ำโม <laughs> ผู้ขี้ข้านกี เออผู้ขี้ข้านกี
โควิดโคหยัง
ว่าจังไหนก็ยายบัวโควิดระบาดบ่มีแนวกิน
โควิดระบาดบ่มีแนวกินก็เลยกี้ข้าวกินยามมื้อเช้า
โควิดระบาดเออ
ว่าซั่นเพิ่น
เออ
ค่ะ
ว่า
กินก็มาเศร้าก่อนง่ายอย่างกี้เขาไอ้ปลอดภัยดอกอยู่นี่
เออ อ่าปลอดภัยอยู่บ่มีผู้ใดไปไสมาไสเนาะ
ครับครับ งาน
อยู่น้ำพีน้ำนอง
ออกกำลังกายดีผู้ใดก็ได้
อ่า รักษาเออปลอดภัยอยู่
ปลอดภัย กี้เขา
มิตรคุ้ม
ต้านทานเรื่องโควิดตัวนี้
เออมิตรคุ้มเดียวกันกินร้อนนี่แหละเขาเรียกว่ากินร้อนกีแล้วก็กินทันที เนาะปลอดภัย ปลอดภัยจากโควิดพี่น้อง